สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องของคดีฮั้วสวนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากนักร้องคนดังนะครับ อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ดรณัฐพร โตประยูร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณนุครับ
ครับ ต้องเรียนกับพี่ณัฐพรบอกว่า เอ่อ ขอ ขอแบบว่าเอาเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าเรื่องคดีฮั้วสวเนี่ย บางคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก คำถามแรกอย่าโกรธนะ ห้าม ห้ามโกรธนะ
<chuckles> ไม่เคยโกรธเลย
เขาบอกว่าพี่รับ เขาบอกว่าพี่รับงานมา มาเพื่อจะทำลายพรรคภูมิใจไทยจริงไหมครับ
ไม่จริงครับ ผมเนี่ยวันนี้วันนี้วันนี้ผมก็ได้คุยกับผู้สื่อข่าวหลายคนนะครับก็ชี้แจงให้ฟังว่า
ไม่จริง
ผมเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลใดๆทั้งสิ้นและก็พรรคการเมืองใดๆเพราะผมทำงานเนี่ยผมก็ทำมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ไม่อยู่ภายใต้พรรคการเมืองใครและบุคคลใดทั้งสิ้นครับ
โอเค เคลียร์มาก โอเค งั้นมันมาเริ่มเรื่องก่อน คดีฮั้วสวเนี่ย พี่ณัฐพรมีหลักฐานอะไรเด็ดๆนะฮะ
หลักฐานเด็ดก็มีเช่นเส้นทางการการเงินนะฮะแล้วก็ พฤติกรรมต่างๆอะไรที่เป็นเอายกตัวอย่างง่ายๆนะฮะยกตัวอย่างง่ายว่า บุคคลพยานต่างๆที่ผมมีรายละเอียดที่ที่คนที่สมัครสวเนี่ยเขาเตรียมเตรียมกันไว้มาให้ผมเนี่ยตอนที่ผมฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่าหลักฐานก็ไม่ต่างกับทาง ดี เอส ไอ หรือทางกกต.ที่เขามีอยู่ในมือซึ่งหลักฐานใกล้ๆเคียงกันเพราะฉะนั้นหลักฐานเด็ดเนี่ย จริงๆหลักฐานเส้นทางการเงินที่เป็นเชิงประจักษ์เนี่ยก็ ดี เอส ไอ เขาสอบเส้นทางการเงินและคดีฟอกเงินเนี่ยเขาก็มีเส้นทางการเงินบัญชีนี้โอนไปถึงไงอย่างใครแล้วก็เขาต่อตรวจสอบโทรศัพท์เนี่ยประมาณสอง สองหมื่นเลขหมายเนี่ยนะว่า เลขหมายนี้ไปโยงกับพรรคการเมืองอย่างนี้ไปโยงกับนักการเมืองอย่างนี้อย่างนี้มันมีหมดแล้วครับในช่วงเวลาที่ที่ก่อนเลือกตั้งมันสัมพันธ์กันยังไงไอ้พวกนี้ก็มีหมดแล้วก็ พฤติการการกระทำ รวมทั้งรวมทั้งขนการขนคนการจ้างคนแม้กระทั่งบางอำเภอเนี่ยปลัดอาวุโสเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินเป็นคนจัดห้องประชุมที่อำเภอเมืองเนี่ยให้ให้พวกนี้มาสมัครอันนี้ก็มีหมดครับผม
โอเค เท่าที่พี่ตรวจสอบมาเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทย ใช่ไหมครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เกี่ยวข้องที่ใครในพรรคภูมิใจไทยฮะ พูดชัดๆเลยได้ไหมฮะ
เกี่ยวข้องตั้งแต่ เกี่ยวข้องแต่คุณเนวิน <coughs> คุณอนุทินคุณกรุณาชิดชอบเลขาธิการพรรคอดีตรัฐมนตรี เออจริงๆรายละเอียดเนี่ยผมก็เขียนไว้ในคำร้องหมดแล้วนะครับแล้วคำร้องผมเนี่ยจริงๆผมเรียนคุณนุนะว่าคำร้องผมเนี่ยผมไม่ได้เขียนจากจินตนาการนะครับสื่อมวลชนทุกสายเนี่ยเขาลงข้อความลงแต่ว่าเขาไม่ลงรายละเอียดว่าชื่ออะไรเป็นอะไรแต่ผมเนี่ยมีรายละเอียดผมก็ลงไปเลยเพราะว่าผมถือว่าผมเนี่ยเป็นประชาชนมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐของเอกของรัฐบาลของรัฐมนตรีของนักการเมืองผมก็ต้องส่ง ให้ศาลเนี่ยเป็นคนพิจารณาผมไม่ได้คนพิจารณาเองว่าผิดถูกนะครับแต่พยานหลักฐานที่ผมมีพร้อมกับข้อกล่าวหาเนี่ยคนที่พิจารณาคือศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาพิจารณาเองทีนี้เรื่องนี้ที่ต้องบอกว่าบอกกับประชาชนว่าเรื่องนี้เมื่อกรรมการการเลือกตั้งเขาสรุปแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยมีการฮั้วกันมีพรรคกาพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเกี่ยวข้องถึงขั้นแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยพยานหลักฐานผมก็แน่นหนาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นพอแน่นหนาพอสมควรแล้วเราก็มาปรับข้อกฎหมายกฎหมายแรกก็คือเรื่องล้มล้างการปกครองการล้มล้างการปกครองเนี่ยรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการกระทำใดให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญคำว่าวิถีทางรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญก็กำหนดว่าสวเนี่ยจะต้องเป็นกลางทางการเมืองสวเนี่ยมีหน้าที่ในการให้ความให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระนี่ปรากฏว่าองค์กรอิสระของเราเนี่ยทุกหน่วยงานมีหน้าที่ตรวจสอบความชอบธรรมนูญของพรรคการเมืองตรวจสอบรัฐมนตรีตรวจสอบต่างๆอย่างเช่นมาตราสี่สิบสี่เราคุยกันอยู่เนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นของพรรคภูมิใจไทยแล้วจะตรวจสอบยังไง
โอเคทีนี้
การเลือกตั้งการเลือกตั้งเนี่ยกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเอ่อก็มีหน้าที่ในการควบคุมการเลือกตั้งแล้วว่ากรรมการเลือกตั้งเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยแล้วกรรมการเลือกตั้งจะตรวจยังไงปปชก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เขาถือว่าอำนาจได้อำนาจมาเป็นการล้มล้างการปกครอง
ครับ ท ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถามแบบเจาะๆนะฮะ อะไรที่พี่ไม่สามารถตอบได้พี่ก็บอกเลยนะครับ ที่บอกไปเกี่ยวกับคุณเนวินเนี่ยเกี่ยวยังไงฮะ
ครับ อ้าวคุณเนวินเนี่ยคนประชาชนทั้งหมดเขารู้ว่าเป็นเจ้าของพรรคภูมิใจไทยตัวจริง
ครับ
นะฮะส่วนคุณอนุทินเนี่ยก็คือหัวหน้าพรรคซึ่งคุณเนวินเป็นคนปั้นมาคุณเคยเห็นไหมคุณขอโทษนะพูดหยาบๆนะคุณชูวิทย์เคยบอกว่าคุณเนวินคุณเนวินเนี่ยเคยเตะก้นคุณอนุทินนั่นไม่ใช่เตะเล่นนะก็เคยมีข่าวเนี่ยคุณไปดูข่าวของคุณชูวิทย์ดูเด็เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใครแต่บ้านเราเนี่ยในสังคมเนี่ยในสื่อออนไลน์เขาก็บอกมาแล้วว่าพรรคสีน้ำเงินพรรคอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเอ่อเรื่องมันมันเกี่ยวข้องร้านแน่นอนครับผม
พี่ณัฐพรพอบอกให้เห็นจัดๆเลยไหมครับว่าคุณเนวินเนี่ยไปเกี่ยวอะไรกับคดีฮั้วสวมันมีหลักฐานตรงไหนที่บอกว่าคุณเนวินเนี่ยไปยุ่งด้วย
หลักฐานก็คือเอ่อพยานหลักฐานที่เป็นประจักษ์พยานที่เขามายืนยันว่าคุณเนวินเนวินเกี่ยวข้องแล้วก็หลักฐานทางสอบสวนของ ดี เอส ไอ เนี่ยมันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะฮะตั้งแต่สถานที่ประชุมตั้งแต่การการส่งเรื่องการอะไรมีการติดต่อโทรศัพท์และเวลาเอ่อพอเลือกตั้งเสร็จแล้วคนที่พอแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีหัวหน้าจังหวัดที่จะต้องส่งชื่อไปว่าจะเลือกคนไหนเอาคนไหนยังไงเพราะไม่ได้เพราะว่าจังหวัดแล้วให้ให้ได้สองคนเนี่ยเขาก็ต้องส่งไปพอส่งไปแล้วเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกกันคุณอนุทินคุณเนวินซึ่งในเอกสารที่ผมเขียนไว้ในสำนวนเนี่ยนะจริงๆผมเขียนผมเขียนละเอียดไว้แล้วนะครับแล้วก็รายงานเนี่ยมันมีพยานหลักฐานปรากฏพยานหลักฐานตามที่ดีอย่าลืมว่าคดีเนี้ย ดี เอส ไอ เนี่ยเขาสอบสวนสืบสวนจนได้หลักฐาน
ครับ
ชัดเจนแล้วก็ถึงเขาถึงจ้างข้อหา
เอ่อ ใน ในส่วนของพี่ณัฐพรนะฮะ พยานหลักฐานคือเขาเห็นคุณเนวินปรากฏในงานประชุม หรือว่าเขาโทรศัพท์คุยกับคุณเนวิน หรือยังไงฮะ
เอ่อคืออย่างเงี้ยคุณเนวินอยู่ในที่ประชุมครับมันมีพยานหลักฐานอย่างนี้ครับ
อยู่ที่ที่ประชุมเลย ของจังหวัดไหนบ้างฮะ
ใช่ครับ
ของจังหวัดไหนบ้างครับ
ก็มัน ก็มันมีหลายตั้งแต่บุรีรัมย์ตั้งแต่ที่ประชุมต่างๆเนี่ยก็มีพยานมายืนยันว่ามีการประชุมที่ไหนบ้างอันเนี้ยมันปรากฏอยู่ในสำนวน
อ๋อ คุณเนวินตัวเป็นๆไปโผล่ในที่ประชุมของคนที่จะสมัครสวโอเค แล้วคุณอนุทินนะฮะ
ก็เช่นเดียวกัน
โผล่โผล่เหมือนกัน
ก็เช่นเดียวกันครับ
รวมไปถึงคุณไชยชนกด้วย
ใช่ครับ
ก็คือทุกครั้งที่มีการประชุมของคนที่สมัครผู้ว่าสวเนี่ย ทั้งสามท่านจะไปปรากฏใน ใน ใน ในร่วมงาน
คืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้เราต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเวลาประชุมเวลาวางแผนอะไรต่างๆกันเนี่ยนะฮะมันก็จะมีประชุมใช่ไหมประชุมส่วนหัวหน้าหัวหน้าระดับ หัวหน้าประชุมระดับคนคณะทำงานเนี่ยมันก็มีการประชุมประชุมที่ไหนอย่างไรเนี่ยมันมีเอกสารมันมีข้อมูลมีสถานที่แล้วก็อาจจะมีรูปถ่ายซึ่งในรูปถ่ายพวกอะไรต่างๆเนี่ยทาง ดี เอส ไอ เขาเก็บไว้หมดแล้วครับ
รูปถ่ายนี่คือมี ภาพถ่ายที่ปรากฏตัวของคุณเนวิน คุณอนุทิน และคุณไชยชนก ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเค ทีนี้เนี่ยต้องถามว่าถ้าเกิดสามท่านที่ว่าเนี่ยเขาอาจจะมาปฏิเสธว่าเขาผ่านมาพอดีหรืออย่างนี้เขาสามารถที่จะโต้แย้ง ได้ไหมครับ ใน ใน ในมุมมองของพี่ณัฐพรนะฮะ
คุณนุนะอะไรทุกอย่างเนี่ยนะเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนกับเราเดินไปอาบอบนวดเนี่ยใช่ไหมฮะแล้วเราขึ้นห้องลงมาเราบอกเราไปเที่ยวดูดูทิวทัศน์ในห้องมันเป็นใครเขาเชื่อไหมไม่มีใครเชื่อหรอกครับพฤติการการกระทำเนี่ยมันมันมันปลมันบ่งบอกว่าใครทำอะไรใช่ไหมไม่ใช่ว่าผ่านมาเอายกตัวอย่างเนี่ยผ่านมาแล้วคุณแล้วในโทรศัพท์คุณติดต่อกันคุณพูดกันเนี่ยนะฮะสายโทรศัพท์เนี่ยเขาคุณจะบอกว่าคุณในวันเวลาเดียวกันเนี่ยมันไม่บางอย่างเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่าไอการประจักษ์พยานเนี่ย
ครับ
บางเรื่องเนี่ยประจักษ์พยานมันอาจจะไม่มีแต่ว่าเขาดูพฤติการการกระทำมากกว่าอย่างผมพูดเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม เอ่อคุณคุณไปยืนออกจากห้องอาบนวดมาคุณบอกอ๋อผมไปดูทิวทัศน์ในห้องครับไปดูว่าเขาทำห้องยังไงเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมใครเชื่อไหมเพราะฉะนั้นเรื่องพวกเนี้ย คำว่าประจักษ์พยานเนี่ยมันปรากฏในสำนวนรายละเอียดเนี่ยมันอยู่ในสำนวนใช่ไหมไอเราจะบอกว่า
ครับ
ไอเราจะบอกว่าเราเห็นไหมเราเนี่ยไม่เห็นหรอกแต่คนที่เขาสืบสวนสอบสวนมาเขาเห็นหมดแล้วและพยานเนี่ยพยานในที่เกิดเหตุมันก็มีคำว่าพยานในที่เกิดเหตุหมายถึงประจักษ์พยานเนี่ยหมายถึงพยานที่อยู่ร่วมกับการดำเนินการคุณอย่าลืมนะสวเนี่ยมันไม่ใช่มีสวที่เขาจะอยู่เสื้อแดงหรือเสื้อน้ำเงินหมดที่เขาถูกเครียดแค้นไม่ได้ตำแหน่งต่างเนี่ยพวกนี้ก็ออกมาให้การเพราะบางคนเนี่ย ที่เขาให้การเนี่ยเขาต้องการการเขาเป็นพยานเขาให้การเป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ ดี เอส ไอ เขาตั้งข้อหาก็ดีกกตตั้งข้อหาก็ดีก็คือ พยานหลักฐานเขาปรากฏชัดเจนเขาถึงอย่าลืมนะ ดี เอส ไอ เขาก็เสี่ยงตั้งข้อหาอ้างยี่ฟอกเงินกกตเขาก็เสี่ยงไปไปกล่าวหาเขาว่าเขาหัวการเลือกตั้งเนี่ยเรียกมาก็แจ้งแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเรียกมาง่ายๆมันมันต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนแล้ว
ครับ
ผมยืนยันมีพยานหลักฐานชัดเจน
งั้น งั้นผมขอถามเรื่องพยานหลักฐานก่อนนะฮะ พยานหลักฐานที่จะยืนยันว่าคุณเนวิน คุณอนุทิน คุณไชยชนกอยู่ในที่เกิดเหตุ อยู่ที่ประชุม แสดงว่าคนคนนั้น ต้องเคยเป็นฝั่งเดียวกับคุณอนุทิน คุณไชยชนกมาก่อน ถึงได้เข้าร่วมประชุมได้
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
พวกนั้นคือคนที่ผิดหวัง
ใช่
ว่าไม่ได้ตำแหน่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคนผิดหวังคุณอย่าลืมนะใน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 โลกแห่งความเป็นจริงอะนะผมถามว่า กรณีพลพลเอกประวิตรนะเรื่องนาฬิกาเนี่ยคนถ่ายถ่ายนาฬิกาของพลเอกประวิตรก็คือนายทหารคนที่ติดตามพลเอกประวิตร แล้วก็ส่งให้สื่อมวลชน ก็แบบเดียวกันทุกอย่างเนี่ยในในในโลกของความเป็นจริงเนี่ยคนที่เดินตามอยู่ก็ไม่ใช่จะซื่อสัตย์ทุกคนเสมอไป
อืม โอเค ถ้างั้นผมขอสรุป คำจำกัดความสั้นๆก็คือพยานหลักฐานที่มา ให้กับคุณณัฐพรเนี่ย จริงๆถ้าเราเรียกให้มันง่ายๆสั้นๆและชัดเจนคือหนอนบ่อนไส้
ก็มีส่วนครับแต่จริงๆพยานหลักฐานเนี่ยมันเกิดจากการสืบสวนสอบสวนของพนักงานเจ้าเจ้าพนักงาน ดี เอส ไอ นะฮะและอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้พยานหลักฐานพวกนี้ มันพูดกันลอยๆไม่ได้ไอ้การไปเกี่ยวพันเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆวันดีคืนดีผมหลับตามเอาคุณเนวินเกี่ยวข้องคุณไชยชนกเกี่ยวข้องคุณอนุทินเกี่ยวข้องผมก็โดนฟ้องตายสินะผมก็ต้องมีพยานหลักฐานประจักษ์พยานพอสมควรที่ในการเพราะในสำนวนการสำนวนเนี่ยนะฮะรายละเอียดต่างๆประจักษ์พยานเนี่ยมันปรากฏในสำนวนแล้วเขาถึงตั้งข้อหาอ้างยี่และฟอกเงินแล้วกกตก็ถึง มีความเห็นและดำเนินการเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแล้วหลังจากแจ้งข้อหาหมดแล้วคุณก็จะเห็นแล้วทีนี้พยานหลักฐานมันก็จะเปิดแล้วและที่จะดูอีกทีก็คือตอนขึ้นศาลนะฮะพยานหลักฐานเนี่ยปรากฏที่ศาลเพราะฉะนั้นคดีที่ผมทำเนี่ยมันก็จะปรากฏพยานหลักฐานที่ศาลเหมือนกัน
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบสั่งได้เลยที่ไลน์แอดมีดีหนึ่งหก
ขอถามนิดนึงได้ไหมฮะ พยานหลักฐานที่เป็นตัวบุคคลเนี่ย ที่เขามาให้ปากคำมันเป็นพยานเนี่ย เขาจะได้อะไรเป็นการตอบแทนที่เขามาทำหน้าที่แบบว่าเรียกว่าฉีกหน้ากากพรรคภูมิใจไทยอะฮะ
คือแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาก็มีเขาก็มีวัตถุประสงค์เขาบางคนเนี่ยเขาต้องการหลุดพ้นจากคดีข้อหาฟอกเงิน ข้อหาที่เป็นข้อหาฮั้วซึ่งแต่ข้อหาพวกนี้มันมีโทษจำคุก นะแล้วเขาเขาก็เขาก็เลยต้องมาเปิดเผยความจริงเพราะคุณอย่าลืมเนี่ยเลขสองหมื่นเลขหมายเนี่ยที่เขาคนที่เขาตรวจสอบนะจากโทรศัพท์เนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม
คนพวกนี้มันไปผูกพันกับไอ้ร้อยสามสิบแปดคนเกี่ยวพันกับคุณเนวินคุณอนุทินกลุ่มพรรคการเมืองภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันจึงมีพยานพยานหลักฐานและพยานหลักฐานเนี่ยมันไม่ใช่เขาปั้นแต่งมามันเขาจะเกิดจากการอย่าลืมว่าเขาสอบสอบปากคำคนเนี่ยสอบเป็นเป็นพันพันคนเป็นร้อยคนเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานเนี่ยมันก็ปรากฏชัด ถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยเขาคงไม่กล้าแจ้งข้อกล่าวหาหรอกครับ
ล่าสุดเนี่ยพี่มีเหมือนมีปะทะอะไรกับคุณอนุทินมันเกิดอะไรขึ้นอะครับพี่
ผมเองไม่เคยปะทะกับท่านอนุทินเลยคุณคุณต้องต้องอย่างดีๆนะถ้าโดยหลักโดยธรรมชาติเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยต้องขอบคุณผมด้วยซ้ำ เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเขาถูกกล่าวหาเนี่ยเวลาเขาถูกกล่าวหาเนี่ยสำนวนการสอบสวนเนี่ยกว่าเขาจะรู้ว่าเขาถูกกล่าวหาอะไรเนี่ยอีกเขาต้องไปหาเวลาอีกตั้งนานแต่ผมเนี่ย
เพราะเหรอ
ข้อกล่าวหาผมคำร้องผมเนี่ยคุณอนุทินรู้หมดแล้วว่าร้องเขาร้องเรื่องอะไรประเด็นนี้เป็นยังไงจะต่อสู้คดียังไงคุณอนุทินควรจะต้องเอาประเด็นที่ผมร้องเนี่ยไปพิจารณาว่ามีจริงไหมหลักฐานที่ผมพูดเนี่ยจริงไหมอะไรจริงไหมเพื่อเตรียมจะต่อสู้กับทางเอ่อหนึ่งยื่นครั้งแรกก็คือต่อยื่นคำให้การกับกกต อันที่สองถ้าเกิดขึ้นถึงถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ก็ยื่นคำให้การต่อศาลอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเขาที่เหมือนกับเราเนี่ยเวลาตำรวจจะฟ้องเราเนี่ยเรารู้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเหมือนเหมือนคนที่เขาตำรวจสอบสวนเนี่ยบางคนเขาต้องไปจ้างคนนะเสียเงินตั้งเยอะแยะเพื่อจะสำนวนมาว่าตำรวจมีตั้งข้อหาอะไรบ้างแต่ตอนนี้ที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยผมมั่นใจว่าข้อที่ผมทำคำร้องเรียนที่ผมทำเนี่ยมันก็เกือบข้อเกือบแปดเจ็ดเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ข้อหาที่กกตก็ดี ดี เอส ไอ ก็ดีกกตเนี่ยเรื่องฮั้ว ดี เอส ไอ เรื่องฟอกเงินเรื่องอ้างยี่เนี่ยมันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเพราะเหตุการณ์มันเหตุการณ์เดียวกัน ข้อกล่าวหาต่างๆหรือพยานต่างๆมันก็ลักษณะอันเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพวกคุณอนุทินเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลยว่าเอาข้อเอาข้อกล่าวหาที่ผมร้องเนี่ยเอาไปศึกษาซะว่าเราจะเราจะต่อสู้ยังไงนะพยานหลักฐานอะไรที่ผมกล่าวหาว่าอย่างนี้คุณไม่คุณไม่เป็นจริงอย่างไรอย่างยกตัวอย่างจังหวัดที่เลือกคนจังหวัดอย่างนี้และการเกณฑ์คนอะไรเนี่ยไม่จริงอย่างไรเนี่ยผมว่าเรื่องแบบนี้คุณอนุทินไม่น่าจะมาเอ่อมาตีโพยตีพายว่าเอ้ยผมเป็นอย่างนี้คือคุณต้องดูว่าคุณเป็นคนสาธารณะผมเป็นประชาชน
อืม
ประชาชนเนี่ยเป็นนายเป็นผู้ทำงานเป็นนายของนักการเมืองเป็นนายของข้าราชการเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเจ้าของ เจ้าของเงินเจ้าของประเทศเขาต้องการรู้ว่าคุณทำอะไรถูกไม่ถูกคุณก็ควรจะต้องตอบคำถามแต่ไม่ใช่คุณมันไม่มีประโยชน์หรอกครับไอ้ที่บอกว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ผมว่าเรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วผมไปกลั่นแกล้งผมไม่เคยกลั่นแกล้งใครเพราะผมไม่รู้จักคุณอนุทินมาก่อนและผมก็ไม่เคยรู้จัก คุณอนุทินรู้จักคุณอนุทินก็รู้จักตามสื่อว่าท่านเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองเพราะฉะนั้น ไอ้ความที่บอกว่าผมจะไปกลั่นแกล้งหรือผมจะไปแล้วการท่านมาตีโพยตีพายว่าผมไม่ใช่แล้วผิดผมว่าผิดถนัดอย่างเงี้ยท่านเนี่ย เข้าใจผิดและอย่างหนึ่งอย่างปลัดสุทธิพงษ์เหมือนกันก็ไม่เกี่ยวผมทำงานกระทรวงมหาดไทยผมมีเขามอบหมายทำผมก็ทำตามหน้าที่และผมก็ไม่เคยคิดจะนั่งเป็นที่ปรึกษาคุณอนุทินหรือไม่เคยคิดจะเป็นที่ปรึกษาใครทั้งสิ้นปัจจุบันเนี่ยมีคนมาเชิญผมเป็นที่ปรึกษาเยอะแยะผมไม่ไปเพราะอะไรไหมผมอายุมากแล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมเห็นว่าการการได้มาของสวแบบนี้มันจะทำให้ประเทศเนี่ยคลายการว่าคุณควบคุมประเทศทั้งประเทศเนี่ยเพราะว่าสวเนี่ยไปคุมองค์กรได้เรื่ององค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระเป็นคนของคุณแล้วต่อไปใครจะตัดสินใครจะทำอะไรอันนี้คือผมเห็นว่า
อืม
ผลกระทบมันเกิดจากประชาชน
โอเค เข้าใจ เข้าใจ ถ้าไม่จัดการต่อไปก็คือ พูดง่าย ๆ ก็คือภูมิใจไทยเป็นพ่อองค์กรอิสระ เอาง่าย ๆ ประโยคอย่างนี้เลยแล้วกัน ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยคำร้องของพี่ณัฐพรเนี่ย ก็ให้ อยากให้คุณอนุทินไปศึกษาดู เพราะจริง ๆ เนี่ยคำร้องของ
ครับ
ของพี่ณัฐพรเนี่ย มันจริงว่าคือข้อสอบแหละ ก็คือเขาไปเตรียมข้อสอบเอาไว้ บอกข้อสอบไว้แล้ว
ถูก ถูกถูกถูกอันอันเนี่ยเนี่ยแหมวันนี้นุนุพูดได้นุพูดได้ตรงใจมากเลยอันนี้คือข้อสอบ
<chuckles> นะ นะฮะ
คุณก็ไปคุณก็ไปทำข้อสอบนี่สิเวลาคุณจะต่อสู้คดีคุณก็จะได้เปรียบใช่ไหมมีการศึกษาไอ้นักกฎหมายคุณเยอะแยะคุณก็ไม่เอาข้อสอบนี้ไปถามเพราะว่าข้อสอบผมเนี่ยทั้งสามเรื่องเนี่ยมันก็จะตรงกับข้อสอบของ ดี เอส ไอ เรื่องฟอกเงินข้อสอบของกกตที่บอกว่าเอ่อเรื่องไอ้เรื่องยุบพรรคก็ดีเรื่องหัวประมูลก็หัวเลือกตั้งก็ดีใช่ไหมคุณมีข้อสอบในมือแล้วผมส่งข้อสอบให้คุณแล้วคุณก็ไปทำส่วนศาลจะว่ายังไงเป็นหน้าที่ศาลผมเนี่ยหมดหน้าผมหน้าที่ผมก็คือเอาข้อสอบทั้งหมดมาตีแผ่ที่ผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าที่คนเขียนบางหน้าว่าเนี่ยสองผู้ยิ่งใหญ่สองเจ๊สองอะไรต่างๆเนี่ยในสำนวนผมเนี่ยมีหมดแล้วผมไม่บอกหรอกผมเอาผมบอกเลยคุณเขากล่าวหาคุณเป็นคนอย่างนี้ทำอย่างนี้นะคุณอย่างนี้นะถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ไปต่อสู้สบายๆข้อกล่าวหาคุณรู้หมดแล้วตอนเนี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคุณเป็นผมเป็นถ้าผมเป็นอนุทินนะผมจะเอาดอกไม้มากราบคุณณัฐพรเลยเพราะว่าเออคุณช่วยให้ผมรู้รายละเอียดเหมือนกับคุณจะสอบอะใช่ไหมถ้าคุณได้ข้อสอบมาก่อนแล้วคุณแล้วคุณคุณบอกว่าไม่ดีอย่างเงี้ยผมว่า
ครับ ครับ
ต้องคิดดีๆนะคนเราต้องคิดบวกนะไม่คิดแต่หน้ามืดตามัวที่บอกเออไร้สาระไม่ว่าคนนู้นคนนี้ครับผมคนที่มาร้องเราเนี่ยเราต้องควรรู้ว่าเราไม่ทำจริงเราก็มีข้อแล้วก็ต่อสู้ได้สบาย สามสำนวนผมเนี่ยนะผมบอกได้เลยคือสำนวนทั้งอ้างยี่ทั้งอ้างยี่ฟอกเงิน
ครับ
ทั้งหัว อยู่ในสามสำนวนนี้หมดคุณคุณมีข้อสอบตัวนี้หมดแล้ว
ครับ ครับ ทีนี้มันมีอีกสอง มีอีกประเด็นหนึ่งที่พี่ณัฐพรพูดคือ มันมีสองสอเสือเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งและระดับนายพลคนหนึ่งเนี่ย เข้ามาช่วยพรรคภูมิใจไทยในการฮั้วสวเหรอครับ
เขาไม่ได้ช่วยพรรคภูมิใจไทยในการหัวสว ทุกวันเนี่ยเราพูดเราเข้าใจกันผิด เอ่อสองสอเสือเนี่ยมันมีมันมีธุระมันมีอะไรมันมีแค่ผลประโยชน์ร่วมกันนะและการการที่เอ่อการที่ได้องค์กรอิสระมามันก็จะต้องมันก็จะได้มีประโยชน์อย่างอื่นอืม
สองสอเสือที่พี่ณัฐพรแฉออกมาเนี่ย เป็นคนที่จะมาช่วยเหลือพรรคภูมิใจไทยให้รอดพ้นคดีฮั้วสวใช่ไหมครับ
ครับ ก็ก็มีส่วนก็มีส่วน คือผมที่ผมผมผมก็บอกว่าสองสอเสือเนี่ย มันมีพฤติการการกระทำบางอย่างเนี่ยที่ส่อไปในทางที่ไปช่วยวิ่งเต้นในคดีบางบางคดีเนี่ยนะฮะแล้วทำให้ขบวนการมันพลิกมันมันมันไม่ผิดปกติไปอย่างเงี้ยเราผมเองในฐานะที่ทำกฎหมายอยู่นี้แล้วผมก็พอมีข้อมูลพอสมควรผมก็เตือนว่าอย่าทำนะอย่าถ้าถ้าเราทำแบบเนี้ย มันผลมันเกิดขึ้น มันมีเรื่องหลายเรื่องนะฮะบางเรื่องเนี่ยพอพอมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมีหลักฐานด้วยไม่ใช่ว่าที่ผมพูดเนี่ยผมพูดทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีบอกว่าไม่ได้หลับตาแล้วพูดว่าสองสอเสือเป็นอย่างนี้แล้วเรื่องนี้เรื่องจริงและสังคมเขาส่วนใหญ่ก็รู้ ผมพูดถึงสองสอเสือเนี่ยผมว่าประชาชน หรือสื่อเกือบทุกคนก็รู้แล้วเป็นใคร
อีกเรื่องหนึ่งที่คงจะต้องเรียนถามพี่ณัฐพรนะครับ พี่ณัฐพรยื่น ยุบพรรคภูมิใจไทยกรณีฮั้วสว แต่ว่าการฮั้วสวครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่สวสีน้ำเงินที่ฮั้วกัน
ครับผม
สวสีแดงก็ฮั้วเหมือนกัน มีคนบอก
ใช่
ไม่คิดจะจัดการกับสวสีแดงเหรอฮะหรือพรรคการเมือง
ใช่ อ๋อคือคืออย่างนี้ฮะ ไอไอยื่นยื่นล้มล้างการปกครองเนี่ยนะฮะและผมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ยื่นอย่างนี้อย่างเดียวนะผมเรื่องล้มล้างเรื่องมาตราสี่สิบเก้าเนี่ยมันทำให้สวไปทั้งคณะอย่างคุณนุถามมาถูกต้องแล้ว แม้กระทั่งไอ้สวที่ไม่ไปลงคะแนนไม่ไปลงคะแนนเนี่ยนะ ก็มีคนในอำเภอของ พรรคพลังประชารัฐมีส่วนเกี่ยวข้อง ในสำนวนผมจริงๆต้องอ่านสำนวนผมละเอียดแต่คุณจะเห็นผมผมก็บอกแล้วว่าสวเนี่ยมันไม่ใช่ฮั้วเพราะภูมิใจไทยแต่ภูมิใจไทยเนี่ยมันฮั้วเยอะที่สุดแล้วภูมิใจไทยเนี่ยพอเข้ามาเป็นสวแล้วเนี่ยพฤติการการกระทำของสวเนี่ยมันส่อให้เห็นว่าคุณทำงานภายใต้อานัตของพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น
ครับ แล้วแล้วพี่ไม่ไปเล่นสวสีแดงด้วยเหรอฮะสวสีแดงเก็บไว้ก่อนเลย
ทั้งหมดผม ผมผมก็บอกคือผมเรียนตรงๆนะฮะว่าสวทั้งหมดเนี่ยผมให้เป็นโมฆะผมไม่ต้องการที่ว่าอย่าลืมว่าคดีเนี้ยที่เขาร้องร้องกันเนี่ยที่ที่ที่เอ่อ
อืม
กกตทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นโมฆะนะครับเพราะสวสำรองก็ขึ้นมานี่สวสำรองเนี่ยมันมีทั้งสองภาคส่วน <coughs> ภาคส่วนของสีแดงก็ดีสีอื่นก็ดีแล้วก็ภาคด่วนของภูมิใจไทยก็อยู่ในนั้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมก็ร้องเรื่องสวเป็นโมฆะ ซึ่งขณะนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย
อืม ก็หมายถึงว่าถ้าสวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นโมฆะสวสำรองทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยก็ให้โมฆะไปด้วยก็
ก็เป็นโมฆะ ถูกต้องครับ
ให้เอามา ให้ไป set zero ตั้งกันใหม่เลยโอเค
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คือคำถามสุดท้ายจะถามพี่ทัศพรนะครับว่าการทำงานฟ้องของพี่เนี่ย พี่ทำงานคนเดียวหรือร่วมมือกับป้าแมวด้วย
ตอบทางนี้ยืนยันเลยนะครับ ผมเคยเจอป้าแมวครั้งหนึ่ง นะฮะตอนนั้นป้าแมวมาคุยกับผมเรื่องถวายฎีกา ส่วนเรื่องคำร้องต่างๆแยกกันทำโดยสิ้นเชิง
ไม่ได้จับมือกัน
ไม่จับมือกันเพราะว่าถ้าจับมือกันจะไปร้องทำไมสองคนใช่ไหมก็ต่างก็ต่างร้องมันเอางี้เอาเอาคุณคุณนุเอาง่ายๆเนี่ยนะคุณไปดูสำนวนป้าแมวกับดูสำนวนผม
อ้าว อ้าวไม่รู้
มันจะมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดแต่ถ้าจับมือกันสำนวนต้องเหมือนกันถูกต้องไหมฮะแต่นี้ปรากฏว่ามันคุณป้าแมวเขาเขาเอาของเข้ามาเขาเขียนผมส่วนผมก็เขียนสำนวนตามที่ผมมีพยานหลักฐานตามที่ผมเอ่อได้จากสื่อมวลชนได้จากคนที่มาร้องผมอันนี้คือสำนวนผมแต่ส่วนป้าแมวเนี่ย มันคนมันคนเขาร้องคล้ายๆกันนะว่ากลุ่มจุดหมายปลายทางอันเดียวกันแต่ลักษณะการเขียนมันต่างกัน
ต้องถามพี่ก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการแยกกันเดินร่วมกันตีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อไม่นะครับไม่แม้กระทั่งเอางี้ตามมาตราแปดสิบสองเนี่ยนะทางคุณทางคุณนันทนาธรรมก็ไม่ต่างไม่เกี่ยวกับผม ใช่ไหมถึงคนอื่นเขาร้องบางคนอาจจะมีคนร้องลักษณะเดียวกับผมแต่ของผมมันต่างคนอื่นเพราะผมเนี่ยระบุชัดเจนคนอื่นอาจจะบะเอ่อไม่ไม่บอกชื่อบอกอะไรแต่ของผมนี่บอกหมดเลยเอารูปเอาชื่อใส่ไปในสำนวนเลยแล้วก็พฤติการต่างๆผมเขียนหมด ผมทำงานเนี่ยคุณนุผมนั่งทำงานเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อทีวีทั้งทุกคนหลายช่องมาถ่ายที่บ้านผมผมไม่ให้เห็นเลยเนี่ยเอกสารเป็นห้องผมนั่งทำงานอยู่ แล้วก็ไม่มีคนอื่นเลยนอกจากผมคนเดียวแล้วก็ลูกน้องผมที่ต้องพิมพ์คนงานเท่านั้นเองคนอื่นก็ไม่มีใครมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นผมจะไม่เกี่ยวข้องไม่ว่าส่วนบุคคลใดทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ได้มีใครมาบงการอะไรผมทำมาตั้งแต่เรื่องการล้มล้างการปกครองตั้งแต่ปี ห้าสิบ จนถึงปัจจุบันนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เห็นการยุบพรรคภูมิใจไทยประมาณเดือนไหนครับ ในโปรเซสกระบวนการทั้งหมดเนี่ยฮะ
คืออย่างนี้ฮะทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มันขึ้นอยู่กับอย่างการยุบพรรคเนี่ยก็อยู่กกตเพราะอำนาจกกตที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญแต่ผมก็มั่นใจว่าถึงยังไงกกตก็ต้องส่งเพราะเนื่องจากมันเป็นไฟบังคับกกตไปชี้มูลแล้วว่าเอ่อสวชุดเนี้ยมีการฮั้วประมูลกันและข้อมูลต่างๆมีละเอียดแล้วและสอดประกอบกับคำร้องผมเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องส่งไม่ส่งเขาก็มีความผิดเหมือนกัน
อืมโอเค
ผมว่าภายในภายในเดือนสองเดือนเนี่ยทุกอย่างมันน่าจะเห็นผล
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ณัฐพร พรหมประยูรนะครับที่ให้ความรู้เรื่อง
ขอบคุณครับคุณก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คดีวสวนะครับ ก็ คุณณัฐพรก็บอกว่าหนึ่งไม่ได้รับงานใครมาสองที่ทำเนี่ยเพราะว่าสวมันเป็นต้นน้ำของการเลือก องค์กรอิสระถ้าเกิดว่ามีพรรคใดพรรคหนึ่งคุมสวได้ก็เท่ากับว่าเป็นพ่อขององค์กรอิสระแล้วองค์กรอิสระจะไปตรวจสอบพรรคการเมืองนั้นได้ยังไงคือพูดง่ายลูกจะไปตรวจพ่อได้ยังไงในเมื่อพ่อเป็นคนตั้งสร้างลูกขึ้นมาอันนี้เรียนให้เข้าใจกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณณัฐพรบอกว่าเขายื่นคดีฮั้วสวนอกจากยุบพรรคภูมิใจไทยแล้วสิ่งหนึ่งก็คือสวทั้งหมดจะต้องเป็นโมฆะรวมไปถึงสวสำรองที่ไม่อยู่ก็ต้องโมฆะไปหมดก็คือมาเริ่มต้น set zero กันใหม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเรื่องสวนี้ถ้าที่ประมวลแล้วก็คือมีบางส่วนที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอีกบางส่วนหนึ่งที่ทำก็มีนัยยะแอบแฝงนะครับแต่สำหรับคุณณัฐพรก็บอกว่าไม่มี นัยยะแอบแฝงไม่ได้รับงานใครมาเอาก็รอดูกันต่อไปนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ สวัสดีครับคนที่รวยๆมาฟังทางนี้นะครับเพราะวันนี้จะมีบ้านราคาเบามากๆที่สำคัญก็คือว่ามาเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมือง
เนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวา
ราคาแค่ยี่สิบเก้าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ถึงห้านาทีบ้านแบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับหรือถ้าขี้เกียจขับรถนะครับจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเพียงสถานีเดียวเท่านั้นเองคือสถานีพหลโยธินยี่สิบสี่บ้านหลังนี้นะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่มีสมาชิกในบ้านมากกว่าสิบคนเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยมีด้วยกันถึงสามชั้นหกห้องนอนแปดห้องน้ำหนึ่งห้องแม่บ้านหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องทานข้าวหนึ่งห้องซักรีดสองห้องครัวจอดรถได้สามคันแล้วก็มีชั้นดาดฟ้านะครับเอาไว้สำหรับปิกนิกเอาไว้สำหรับปิ้งย่างปาร์ตี้สำหรับทุกคนในครอบครัวหรือว่าบรรดาเพื่อนๆของลูกมาปิ้งย่างกันบนดาดฟ้าโอ้บรรยากาศดีมากๆความสุขอะไรจะมาง่ายขนาดนี้บ้านหลังนี้นะครับสร้างมาแล้วสิบห้าปีสภาพยังดูเหมือนใหม่สามารถที่จะเช็คอินเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่ส่วนหน้าบ้านเนี่ยถ้าคุณเป็นเจ้าของคุณอาจจะสามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มอีกนะครับมันจะได้มีความร่มรื่นมากกว่านี้ถ้าคุณชอบต้นไม้เยอะๆที่สำคัญสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟที่นี่เขามีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับคุณสามารถที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เลยโอ้โหเพื่อเป็นความสิริมงคลกับบ้านนะครับบ้านไหนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟบ้านนั้นมีแต่รวยรวยและก็รวย พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมีทั้งหมด สี่ร้อย ตารางเมตรนะครับอยู่ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับปากซอยเนี่ยมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวคือสถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นั่นเอง และที่สำคัญเวลาเราซื้อบ้านราคาแพงๆเนี่ย ยี่สิบเก้า ล้านสิ่งที่เราจะต้องสนใจคือใครครับคือเพื่อนบ้านหลายคนเนี่ยซื้อบ้านราคาแพงแต่มีปัญหาคือรอบบ้านเนี่ยมีแต่พวกจีนเทา
Oh no.
วันๆกลางค่ำกลางคืนมันไม่หลับไม่นอนพวกจีนเทามามีปาร์ตี้ส่งเสียงร้องเล่นตลอดทั้งคืนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนขากถุยกันทั้งบ้านไม่ต้องหลับต้องนอนกินเหล้ากันทุกคืนทุกคืนทุกคืนไปถามดูเลยใครที่อยู่หมู่บ้านรวยๆหรือมีจีนเทาเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยชีวิตเนี่ยเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญอยู่กันอย่างสงบมีอัธยาศัยการมีบ้านที่ดีต้องมีเพื่อนบ้านที่ดีด้วยอันนี้สำคัญ ถ้าคุณผู้ชมสนใจ รีบนัดหมายตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็รีบตัดสินใจจะบอกว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวมีแต่ราคามีแต่ up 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 ขึ้นตลอดซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็ราคาอาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้ถ้าคุณรู้สึกตะขิดตะขวงใจเอาอย่างนี้ดีไหมครับถ้าคุณซื้อ ไม่ได้อยู่เองซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ได้เพราะว่ามีแต่ราคาขึ้นราคาขึ้นถ้าคุณจะซื้อเพื่อลงทุนการซื้อบ้านเพื่อเป็นการลงทุนปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกลัวใครมาปล้นไม่ต้องกลัวจะเหมือนตลาดหุ้นซื้อวันนี้ช้ำใจวันหน้าไม่ต้องซื้อบ้านหลังนี้ยี่สิบเก้าล้านบาทมั่นใจว่าทำเลใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงห้านาทีเท่านั้นราคามีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นถ้าคุณผู้ชมสนใจอย่าลืมเลยนะครับบ้านสามชั้น
เนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวา
ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง หกห้องนอนแปดห้องน้ำโทรเลยครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง จะซื้ออยู่เองอยู่ด้วยกันในครอบครัวหรือจะซื้อเพื่อเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเงินต้นไม่สูญมีแต่กำไรกำไรกำไรการซื้อบ้านและที่ดินที่อยู่ในทำเลที่มีแต่ความเจริญรับรองคุณไม่มีการขาดทุนซื้อวันนี้พรุ่งนี้คุณก็นอนหลับไม่ต้องสั่นคลอนแคลนเหมือนซื้อหุ้นแล้วหุ้นราคาตกสนใจติดต่อเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการบ้านดีราคาถูกสวัสดีครับ